สวัสดีทุกคนค่ะยามเช้าเด้อค่ะพี่น้องเด้ออืมอมลูกอมกับพี่น้องนะคะ อากาศร้อนมากแม่จะบอกนะว่า อือหือจนปวดหัวเลยกับพี่น้องขึ้นสมองเลยยังว่าอยู่ เอ่อเมื่อวานนี้ก็ ลองไลฟ์สดกับพี่น้องลองไลฟ์สดเบิ่งว่าไมโครโฟนกับ ไฟนะคะที่เขาสั่งมาเป็นชุดเนี่ยใส่ดีบ่อุ้ยเสียงดีเด้อล่ะค่ะเนาะชัดเจนดีเพราะว่า เฮาบ่ต้องแหกปากตะโกนดังเท่าใดก็ได้ยินอยู่ค่ะพี่น้องพอเสียงป้าป้ามันก็เป็นคนเสียงดังอยู่แล้วค่ะพี่น้องมันมันบ่ได้ว่าตะโกนหยังเด้ เพราะป้ามันเสียงมันคนเสียงแบบนี้เสียงใหญ่อยู่แล้วนะคะมันก็เลยเป็นการที่ บ่ได้มีหยังหลายป้าก็เลยเออนะทุนแรงนำนะคะพี่น้องเพราะว่าบางทีอ่าอ่ากล้องมันอยู่ไกลๆเห็นมันบ่ล่ะตั้งอยู่ไกลๆเฮาเนี่ยมันเสียงมันเข้าบ่ได้เต็มที่อยากให้ เอฟ ซี ได้ฟังได้เต็มที่เลยนะคะพี่น้อง ป้าดอกไม้มันบานเต็มหน้าบ้านเลยพี่น้องนะ บานจนว่านั่น เดี๋ยวจะตัดตัดตัดทิ้งตัดให้มันเป็นสาวใหม่ อ่ะป้าก็เลยบอกว่าเนี่ยแหละอยากอันไหนเฮ็ดสิ่งที่ดีๆให้ เอฟ ซี ได้เห็นนะพี่น้องเพราะว่าอัน นะ เอ่อแล้วเฮามันก็สิได้ดึงเบิ่งกันเด้ เอ่ออิหยังก็อึบเดี๋ยวนะป้าเอากรรไกรตัดอันนี้ก่อนตัดต้นไม้ <laughs> กำลังสิออกแล้วโอ้ยหามึงหัว กำลังสิออกแล้วนะคะพี่น้องสิไปเฮ็ดงานก็เลย สิตัดดอกไม้กันนะ เพราะว่าตัดเสาให้มันสาวค่ะพี่น้องเพราะว่า เวลานั้นมันสิได้ออกขึ้นมาใหม่นะโปงเสาเพราะอากาศมันร้อนมั่งเห็นบ่ค่ะพี่น้อง มันแตก แตกหลายอัญญะเลยไหมค่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ยล่ะ ตัดเลยดีกว่านะคะพี่น้องตัดเลย มันแล้วมันจะได้แตกยอดออกมาใหม่ แตกสาวขึ้นมาใหม่นะคะเห็นบ่ นะ เพราะว่าฝนมันตกดีหน่อยมันก็นี่แล้ว มันหนักค่ะพี่น้อง เออเห็นบ่ ตัดซะเลย ยังไงมันก็โรยอยู่แล้วค่ะพี่น้อง อืม ตัดซะเลยเห็นบ่อันไหนที่เราตัดไปแล้วเนี่ยมันก็แตกยอดเห็นปะ มันแตกยอดค่ะพี่น้องเห็นบ่นี่ แตกยอด อืม ดอกมันโรยค่ะเราก็ต้องตัดมันเลย อืม อันไหนบนนั้นเขาก็ตัดเลย พอสิ้นปีเขาก็ต้องนั่นคือเก่า อืม อืม นี่แหละค่ะเห็นกับลูกหูลูกตาแล้วพอปลาตัดปั๊บเห็นว่ามันขึ้นมาเลยค่ะมันก็จะได้ออกดอกอ่อนๆออกมาไงคะ เพราะว่ามันโรยแล้วเราจะได้แบบว่า ตัดให้มันตรงนี้เลยอืม เห็นไหม บ่ต้องเสียดายมัน ตัดมันแล้วมันจะได้ออกดอกใหม่ค่ะพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่สวนหน้าบ้าน อันนี้มันรู้สึกว่า มันยังเนี่ย แตกยอดแล้วกับบ่มีดอก ตัดมันซะเลย อืมตัดสาวให้มึง ได้ออกไหม ดอกไม่รู้ดอกอะไรที่จริงมันดอกนี่สีสวยนะคะพี่น้อง ดอกสีแดงนี่สวยดิ เนี่ย ตัดมันซะเลยเกะกะนะฮะบังหน้าบ้าน เนี่ยดอกพวกนี้กำลังออกค่ะ บาน ตัดมันซะเลยค่ะเอ๊บนี่ สิไปเฮ็ดงานแล้วบ่ได้ถอนหญ้าหน้าบ้านเด้ค่ะเพราะว่าจังใดเพราะว่า ไอ้ ขี้คร้าน เพราะว่าอยู่ตรงนี้อ่ะมันก็ดอกไม้มันสารพัดแล้วก็ต้องเป็นเป็นผักน้ำผักป่าป้าก็กินค่ะ เป็นผักป่ามันขึ้นมากสิป้าก็เก็บ เก็บเอาค่ะเนี่ยเป็นผักป่าด้วยค่ะ เห็นบ่ ดอกไม้ดอกแดงๆ อันนี้มันขึ้นมามันเพิ่งตาย อืมเห็นบ่ค่ะพี่น้อง ช่วงนี้โอ้เมื่อวานนี่ได้กินผักได้กินมะเขือเจ้าของพี่น้องเอ้ย มะเขืออยู่ในสวน เงืด ปลูกมาหลายปีแล้วก็ซื้อเขามาแล้วค่ะ พอเราปลูกมาแล้วมันสิตาย นะคะเพราะอากาศมันร้อนมาก ตอนนี้ ได้กินเมื่อวานเลยไปเอามาเฮ็ดซุปหน่อไม้กินเลยหนึ่งข้าวเหนียวเมื่อวานนี่ญาตินั่งหลับอยู่ค่ะพี่น้อง กินยาแล้วก็เลยนั่นอยู่ เดี๋ยวได้เวลาไปเฮ็ดงาน เฮ็ดงานแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวป้าออกละ อากาศมันร้อนหลายใส่แขนสั้นไปกับมันไหม้แขน ก็เลยใส่เสื้อแบบแขนยาวสิล่ะแบบบางๆค่ะ แต่ก็ร้อน ป้าเป็นคนขี้ร้อนค่ะ ขี้ร้อนมาก เอา ก็เมื่อวานนี้นะคะก็ เฮาก็ได้ ฟังข่าวกันเนาะพี่น้องเนาะฟังข่าวกันป้าก็ นะทำ สิ่งที่ดีแล้วกัน ให้สังคม ผู้ใดสิผิดสิถูกที่หยังให้ศาลเป็นคน ตัดสินเองพิจารณาเอง นะพี่น้องป้าบ่อยากยุ่งเกี่ยว พอเรื่องนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นใดคนเฮามันสิมาปั่นมาหยัง เฮ็ดให้ความคนเฮานี่ ทะเลาะกันแม่นบ่พี่น้องเฮ็ดให้เฮา เฮ็ดให้เฮาทะเลาะกัน ป้าบ่อยากไปทะเลาะบ่อยากไปนั่นกับผู้ใดหรอก เมื่อยเมื่อยพี่น้องเมื่อย เมื่อยซุ่มเปรตซุ่มสัมภเวสีพวกนี้ บ่มีบ่รู้จักหยุดบ่รู้จักหย่อน บ่รู้จักบาปบ่รู้จักกรรม มันก็ให้มัน คิดพิจารณาเอา มันบ่มีจิตสำนึกหรอกพวกนี้ แต่มันมีจิตสำนึก มันคงบ่อยู่จังซี่บ่ปัญหาอะไร ไล่ตบทรัพย์ผู้อื่นหรอก ไล่ฆ่าแกล้งคนทางอ้อมหรอก แม่นบ่ค่ะพี่น้อง อ่ะ โอ้ฮ้อนคักในรถก็ฮ้อนบ่กล้าฉีดน้ำหอมเลยพี่น้องเอ้ยถ้าฉีดน้ำหอมนะ คอนี่เปื่อยโลด มันร้อนอ่ะเพราะว่า เอ่อน้ำหอมเนี่ยพี่น้องมันเป็นแอลกอฮอล์แม่นบ่ ใกล้สิหมดแล้ว ฉีดแต่เสื้อเนี่ย อืม ขนาดอยู่เมืองนอกสามสิบห้าองศาโอ้โหแทบตับแตกเลย ต้นมุงต้นไม้ตายหมด ไหม้หมดพี่น้อง เพราะว่าอันนี้มันบ่นี่ไหน เพราะว่า ฮ้อนเกินเกินเกินสิรับได้ คนที่ไปอยู่เมืองไทยไปเที่ยวเมืองไทยดูๆนี่เขาความชินชาเด้ค่ะ ป้าถึงบ่ค่อยได้ไปดูต่อเมืองไทย ห้าหกปีเที่ยวนึงทีน่ะ จักปียังสิได้ไปสักเทื่อ บ่ได้จำเป็นอีหยังค่ะพี่น้องไปเบิ่งแล้วเมืองไทยก็คือเก่า โอ้ผู้บ่าวคือรอแท้วะ ทำไมคือยังบ่แม่นผู้บ่าวเฮา ยกมือยิ้มให้ มารยาทของการขับรถต่างประเทศ ถ้าเฮาลบไปเขาเขาก็ยกมือให้เฮาเฮาก็ยกมือให้เขา คือเป็นการขอบคุณ ยิ้มปุ้ยเลยไหม นี่แหละค่ะ เว้าสู่ฟัง ป้าปวดหัวอยู่นี่นี่มันว่ามันยามันยามันกัดสมองป้าไงมันปวดตรงเนี้ยยายาแก้แพ้ภูมิแพ้มันแห้งกับพี่น้องพอกินไปแล้วนี่มันปวดมันมันบีบสมองเข้าไหม บีบสมองเข้ายุงสีวงสีแบบ คือยังมีเอียง มันฝังอยู่ในหัวเฮานี่ คือยังเฮาแห้งแห้งเหล้าไหม นั่นแหละอาการเหมือนเราแห้งแห้งเหล้าแห้งอ่าแห้งยานะมันเป็นจังซั่นล่ะค่ะ ก็กินแต่น้ำก็เหี่ยวดูได้บัดนี้ สิบห้านาทีก็เหี่ยวแล่นเขาแต่ห้องน้ำบัดนี้ ยามันขับค่ะพี่น้องนะคะยามันขับแต่ว่าพูดถึงยาที่เมืองนอกมันดี นะกินแล้วมันก็หายอยู่แต่ว่า ถ้าเวลานั้นมันมามันก็เป็นอีกเราก็ต้องกินอีกเพราะโรคแบบนี้มันรักษาไม่หายนะคะคนเป็นทั่วโลก นะโรคภูมิแพ้เนี่ยโรคผู้ดี เออนะคะโรคผู้ดีโรคทรมาน เออเมื่อก่อนไม่เคยเป็นนะพี่น้อง ป้าคิดว่าป้ามาอยู่อันกับผัว ตำรวจคนหนึ่งนี่เขามีเขาเลี้ยงหมา มันก็แพ้ฝุ่นนั่นนะจากนั่นแหละค่ะ ป้าเริ่มเป็นมาเลยแล้วมาอยู่น้ำลุงใหม่อีกมาเจอแบบ อยู่ farmer อยู่ farmer แล้วก็เขาน้ำยาสารพัด มันเลยทำให้แบบว่าเขาแพ้เกสรดอกไม้ แล้วหลังบ้านก็ดอกไม้เอียงนั่นหลายๆเขาใส่ปุ๋ยปลูกหยังสินะโอ้ยแห้งแพ้คักพี่น้องเอ้ย นี่แหละเลยเป็นหนัก ลุงใหม่แห้งเป็นหนักก็จะแกนึงแบบอาการเครียดไง มันบ่สบายตัว ยิ่งอากาศร้อนๆโอ้ ปวดเนี่ยมันปวดหัวมันปวดอยู่สิละนี่ ปวดปวดบางทีปวดนานๆกับปวดทรมานเด้ขี้คร้าน ซึ่งบ่บ่มีอยากเฮ็ดหยังแหละ อ่ะ คุยกันแบบชิวๆพี่น้อง เดี๋ยวยังไงถ้ากลับมาเดี๋ยวป้าก็ จะมาขึ้นไลฟ์สดนะคะบางทีป้าอาจจะไปเดินเล่นในเมืองแน่นะสินะเพราะอากาศมันดีเพราะว่าพรุ่งนี้ อากาศฝนมันตกค่ะ ถ้าป้าไม่ได้มี standby ที่จะไปเลี้ยงหลานหรือเขาจะเอาหลานมาส่ง ป้าก็เดินออกกำลังกายก่อนนะคะป้าจะต้องถอดสร้อยนะคะพี่น้องตอนนี้อย่าลืมนะว่าต่างประเทศ ตอนนี้มีการฉกสร้อยกันแล้วนะเพราะว่าเขาบอกว่า ทองคำเนี่ยทองคำของประเทศไทยเนี่ย มันแพงฝรั่งเป็นตลาดที่ต้องการเดี๋ยวนี้ฝรั่งเดี๋ยวนี้มันเห็นหัวดำเห็นเลยใส่ทองมันมันจี้เลยบนรถมีคนไทยอยู่ต่างแดนประเทศอะไรนะคะ อ่าประเทศเยอรมันกระโดน เขาบอกว่าอันอยู่อเมริกากระโดน นะบอกว่าโดนโดนพวกไอ้ พวกพวกกระดาดึงจี้สอยเนี่ยแหละค่ะอ่ะเขาเลยบอกว่านี่แหละมันเป็นการที่ว่า ฝรั่งทำไมเขาถึงไม่ใส่กันเพราะมันเดี๋ยวนี้มันจับตามองว่า เอ่อคนไทยนี่คนเอเชียนี่รวยเห็นบ่ รวยก็เพราะหยัง มีเงินมีทองเก็บเอาไว้บางคนเฮ็ดดำเฮ็ดหยังเอาไว้เนี่ย มันเป็นสี่ตัว พวกคนพวกโจรมันก็เลยเป็นจับตามองมันสะกดรอยตามเฮาตัวว่า เฮาอ่ะบ้านอยู่ตรงไหนอยู่เฮ็ดตรงไหนเนี่ยมันตามเฮาว่าเฮาไปไสเนี่ยมันจับตามองอ่ะนะสุดท้ายมันก็เข้ามาจี้เอาเลย ขนาดในในวิ่งโก้เด้อครับพี่น้องขนาดคนหลายๆเด้มันบ่แค่เด้มันดึงคุณออกมาอยู่ข้างนึงเนี่ยจี้ข้างนึงปั๊บมาถอดสอยให้เลย อ่ามันดึงเอาเลยนี่แหละค่ะ ผลการที่ว่าพวก พวกนี้นะฮะพี่น้อง มันจับตามองเป็นเตือนการเตือนภัยต่างประเทศเดี๋ยวนี้ก็มีค่ะนะฮะอย่าใส่ทองใส่หยังนะพี่น้องบางทีป้าไปข้างนอกเนี่ยถ้าป้าบ่ได้มีนั่นป้าก็บ่บ่นั่นหรอกป้าก็ถอดนะฮะเพราะว่าป้าห้อยพระความชิน ห้อยพระตลอดนะพี่น้องเออนะป้าก็เลยคิดว่าเออเวลาหน้าหนาวหรือไปไสเนี่ยเฮาก็ต้องแบบว่าเออมีปิดน้ำแน่นะฮะเห็นว่ามันฮ้อนหลายฝรั่งก็ใส่เสื้อสายเดียวกระโปรงป้าบ่กล้าใส่ค่ะพี่น้อง ลุงใหม่เพิ่นบ่ให้ใส่ เพิ่นว่ามันบ่แม่นอยู่เมืองไทยมึงมาหาใส่ว่าซั่นเออนะคะมันฮ้อนเท่านี้มันบ่เท่าใดซะฮ้อนอีหลีเมื่อวานถอดเสื้อในเลยเมื่อวานเนี่ย ลูกเขยมาบ่ไอ้ฮอดลูกเขยแล้วผัวก็นั่งลุงใหม่ก็นั่งนำอยู่เมื่อวาน นั่งกับหลานเขามารับเอาหลานเร็วๆ อืมเขาไปบ้านย่าเขา ก็เลยน่ะนั่งอยู่มันฮ้อนหลายอ่ะ เพราะว่าอยู่เมืองนอกนี่เขาบ่ใส่เสื้อโป๊เสื้อเซ็กซี่เสื้อหยังเด้ค่ะมีแต่คนเขาไปเที่ยวเมืองไทยแหละเขาไปเปิดเพราะว่ามันฮ้อนเมืองไทยน่ะมันสี่สิบองศาห้าสิบ องศาเนี่ยแต่เมืองนอกมันแค่ยี่สิบกว่าสามสิบห้าเต็มที่นี่ นะเต็มที่เลยสามสิบห้าเนี่ยบ่ค่อยเห็นเนี่ยจนว่าแบบ โหต้นไม้นี่ไหม้หมดเลย นะพี่น้องมันถึงบอกนี่แหละ เพราะว่าปีปีนี้โลกมันเปลี่ยนค่ะ นะโลกมันเปลี่ยนอากาศมันเปลี่ยนมันทำให้คนกระบ้าคนกระเดือดนะคะโจรกระหลาย คนตกงานกระหลายนะสงครามนะคะ มันสามารถที่ว่าจังซี่ล่ะ เกิดผลอันตราย ก็ให้ นะ อันเก็บนะฮะเรื่องเกี่ยวกับอาหารการกิน อ่าเก็บเอาไว้นะฮะดองเอาไว้นะสะสมเอาไว้นะเพื่อยังฉุกเฉินเฮาบ่รู้น้ำสิท่วมเออฮือเป็นอีหยังสินะแม่นบ่ค่ะเพราะว่า เขาบอกว่าภูเขานี่แบบน้ำมันละลายไงมันร้อนหลายอ่ะ อ่ามันบ่มีความเย็นก็มีบางที ปีปีหน้าได้เบิ่งเด้อปีใหม่เนี่ยลูกมันสิไปเที่ยวสกี เออนะคะมันสิหนาวหนาวส่ำใด เออเขาไปเที่ยวสวิตเขาก็เลยว่าโอ้อยากไปนำเด้สนอกแต่ว่า รถเขาน่ะมันนั่งได้แค่สองคนเองสามคนก็ตัวน้อย เออนะคะรอเขาเลยซื้อรถใหม่ก่อนรถครอบครัวเขาสั่งจองอยู่ค่ะพี่น้อง รถครอบครัวสั่งจองเขาบอกว่าปีหน้าเขาสิได้ว่าไม่รู้สิทันบ่ อาจจะได้นั่งรถไปนำเขาใจก็อยากไปเที่ยวดอกแต่ว่าสกีเนี่ย มันหนาวมันก็ไปก็มีแต่อยู่ข้างในซื่อๆ คันคนบ่ไปเล่น มันก็บ่ม่วนมันก็แบบเซ็งๆป้าก็มาสองเที่ยวแล้วสกีเนี่ย ไปแขนหักเลยบ่อยากไปอีกเลย นะ มันหนาว มันติดลบยี่สิบห้า ติดลบสามสิบตุด ติดลบคัก อ่ะ มันก็ถึงบอกอ่ะจะออกไปเล่นนี่เขาก็ต้องหาค่าค่าค่าเช่าก็แพง สกีเนี่ยค่าเช่าค่าบ้านค่าอะไรก็แพงเราต้องไปซื้อกินเองอีกแพงมาก ก็ยังว่าแล้วนะคะอยู่บนเขา บนแหล่งท่องเที่ยวธรรมดา คนก็ไป จับจองกันตั้งแต่เนิ่นๆบ่รู้ว่าปีนี้ลุงใหม่เพิ่นสิพาไปเที่ยวไสบ่ยังบ่รู้เพิ่นเพิ่นยังบ่ทันขอ holiday บ่ว่าใจก็บ่อยากไปไสเพิ่นว่าเนาะเพิ่นเมื่อยแล้วบอกว่าก็ต้องไป holiday อาจจะไปคือเก่าล่ะไอร์แลนด์นะพี่น้อง นะบอกอยากกลับไปอิตาลี เพิ่นบอกว่าโอ้กูบ่มักว่าซั่นเพิ่นก็ไปแต่สเปน เพิ่นมักสเปนเพราะว่าน้องชายเพิ่นก็มีบ้านอยู่หั่นเนาะ แต่เฮาก็บ่ได้ไปนั่นเฮาก็ไปไอร์แลนด์ มันสบายๆมันไปความชิดแล้วมันก็นั่งเครื่องหลายหลายทอดค่ะ เมื่อยเวลาไปทีน่ะเมื่อยคือกัน ไปถึงสเปนแล้วเฮายังต้อง นั่งเครื่องบินต่ออีกหกชั่วโมง โอ้ยังว่าอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้มีที่บ่ล่ะโอ้โอ้มีที่ว่างอยู่เว้ยโชคดีเว้ย ทำงานพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็วันสุดท้ายเราก็ปิดเทอมใหญ่แล้วนะคะก็ว่างแล้ว เออคนว่างงานเราได้บัดนี้ก็สินั่งไลฟ์สดเด้อละวะ ถ้าบ่ได้เลี้ยงหลานนะ ก็เบิ่งในช่วงนี้ก็มีเวลาก็สิไปวัดไปว่าเนี่ย นะพี่น้อง ฮ่า ฮ้อน นี่แต่พกน้ำมากิน เพราะว่าอากาศมันร้อนพี่น้องอุ้ย กระบอกอันนี้ดีมากเลยค่ะพี่น้อง อ่าหกยูโรนะคะ มันหาซื้อไม่ได้บางครั้งเราซื้อในออนไลน์ มันประมาณ เอ่อลิตรเกือบสองลิตรกับพี่น้องเกือบสองลิตรพุ่นน่ะ นะ เกือบสองลิตรเนี่ยอันนี้คือหนึ่งลิตรใช่ป่ะนี่อันนี้ เกือบสองลิตรพี่น้อง ใหญ่ได้เนี่ยใหญ่ๆนะคะ ป้าก็เลยสั่งมาให้นั่นอีกให้ลูกสาวไปอันนึงแล้วป้าก็เลยสั่งมาไว้เพื่อนนึงว่าเดินทางไปให้ลุงใหม่ ปัญหาเราใส่น้ำชงน้ำเย็นๆกินสินะ น้ำเปล่าน้ำเย็นชงกาแฟ ชาเย็นกิน ห้วนพี่น้องเอ้ย ดีนะว่าไม่มีอาหารร้อนนะทั้งอาทิตย์เลยโคตรดีเลย เพราะว่าเด็กเขา holiday อากาศร้อนอีตัวเล็กก็ไม่กินข้าวเมื่อวานเนี่ยโอ้หลานหน่อยบ่กินข้าวพี่น้องโอ้ยหล่นหล่น เขาบ่กินข้าวแม่เพราะว่ามันร้อนอากาศมันร้อนไหลายอ่ะพี่น้องเออ อ่ะ เอาเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อยังไงก็เดี๋ยวเจอกันไปก็สิไป อ่าไลฟ์สดเด้อพี่น้องนะคะ กลับไปเบิ่งเบิ่งก่อนถ้าเกิด บ่นั่นป้าก็อาจสิไป เดินเที่ยวหากินหยังอยู่ในเมืองผู้เดียวแหล้วพี่น้องเอ้า หาเอ้ยตายแล้วหน้าต่างเปิด เนี่ยประมาท ดีนะถ้าบ่เบิ่งอะ โอ้ อ่ะค่อยว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ